ราวดูเดือดมากกับกรณีคลิปเสียงที่คุณเดชาเขาบอกว่าพี่เต้ไปข่มขู่ ค่ะอยากให้ชี้แจงเรื่องนี้
อ๋อโดยโดยปกติโดยปกติเราก็คุยกันอยู่แล้วฮะตลอดตลอดมาเราคุยกันรู้จักกันมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ก็หยอกหยอกย้อกันไปหลอกกันไปหลอกกันมาเพราะว่าพี่เดชก็เคยขู่ผมเยอะแยะ อืม
มองว่าสิ่งที่พูดเมื่อพูดไปนั่นคือเป็นการหยอกล้อ
หยอกล้อแล้วก็พูดในเรื่องรายละเอียดด้วยเพราะว่ามันตอนนี้เรามารับผิดชอบคือพรรคไทยศิวิไลย์เนี่ย มารับผิดชอบคดีนี้แล้ว
อืม
แล้วเราก็รู้จักทนายความทุกคนที่เป็นพวกกันหมดใช่ป่ะ แต่บางทีเนี่ยการออกความเห็น ที่ไปในเชิงข่มขู่โจทก์อย่างเงี้ยแล้วคุณแม่เขาก็อายุพอสมควรแล้ว แล้วก็ไปไปพูดในสิ่งที่มันไม่สมควรพูดอ่ะแล้วมันจะกระทบกับคดีเพราะว่าตามมารยาททนายความก็ห้ามออกความเห็นนะถ้าเป็นที่ปรึกษาเนี่ยออกความเห็นได้แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคดีเนี่ยต้องออกความคิดเห็นทางเชิงวิชาการเป็นกลางๆ
ค่ะ
อ่าทั้งสองฝ่ายอ่ะได้ที่ไม่กระทบเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดมารยาททนายความแต่ถ้าเป็นทนายความที่ปรึกษาในคดีเนี่ย อธิบายได้คือประเด็นคือตอนนี้คุณแม่เขามาร้องเรียนพรรค
อย่างเงี้ย อืม
พรรคดูแลคดีนี้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
ให้ความรู้เชิงวิชาการได้
อืม
แต่อย่ามา พาดพิงหรือทำให้อะไรให้เกิดความเสียหายในการทำคดีในอนาคตเพราะว่าคดีนี้มันต้องประมาณ สองสาม ปีด้วยกัน
อืม
ในเมื่อ คือผมจำเป็นที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องทีมงานทั้งหมด
อืม
แล้วก็ปกป้องคุณแม่ด้วย
อืม
แล้วอย่างอย่างเช่นเรื่องอะไรไร้สาระเรื่องค่าคงค่าข้าวอย่างเงี้ย ก็ไม่สมควรเพราะว่าวันนั้นผมไป เก็บกระดูกน้องแตงโมผมเป็นคนจ่ายเอง